สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแนนในคาบวิชาดนตรีอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันที่บทที่ห้านะคะ นั่นก็คือบทเพลงและดนตรีท้องถิ่นนั่นเอง ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของดนตรีพื้นเมือง แล้วก็ลักษณะของเพลงพื้นเมืองกันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องเพลงพื้นเมืองแล้วก็ดนตรีพื้นเมืองทั้งสี่ภาคนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่ภาคนั่นเอง นั่นก็คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่เราเรียกกันว่าภาคอีสานนั่นเองนะคะ ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้นั่นเองค่ะ โดยทั้งสี่ภาคนี้นะคะ ก็จะมีเพลงแล้วก็ดนตรีเนี่ยที่แตกต่างกันมากๆ ในสำเนียงการฟัง สำเนียงการร้อง สำเนียงการเล่นนะคะ จะแตกต่างกันมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละภาคกันดีกว่านะคะว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะพาเราไปทำความรู้จักกับดนตรีพื้นเมือง แล้วก็เพลงพื้นเมืองของทางภาคเหนือกันก่อนค่ะ ไปเลยค่ะ โดยเพลงทางภาคเหนือเนี่ยส่วนมากนะคะ บทเพลงแล้วก็ดนตรีทางภาคเหนือนะคะ จะมีลักษณะมีทำนองที่อ่อนช้อยนุ่มนวลนะคะ สวยงาม บ่งบอกถึงวิถีคนในท้องถิ่นนั้นๆค่ะ ก็เหมือนเวลาเราพูดกับคนเหนือนะ คนเหนือก็จะพูดช้าๆนะคะ พูดสำเนียงหวานๆนะคะ เพลงกับดนตรีเนี่ยก็เลยออกมาในท่วงทำนองนั้นค่ะ ก็จะเป็นออกแนวอ่อนช้อยนุ่มนวลหวานๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพลงของทางภาคเหนือกันบ้างดีกว่าว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยวันนี้เนี่ยเราจะมารู้จักลักษณะเสียงร้องในบทเพลงพื้นเมืองของทางภาคเหนือก่อนนะคะ เพลงแรกนั่นก็คือเพลงซอนั่นเอง เพลงซอเนี่ยคืออะไร เพลงซอเนี่ยก็คือการโต้ตอบการเกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายกับหญิงอ่ะงงใช่ไหมคะว่าเกี้ยวพาราสีเนี่ยคืออะไร การเกี้ยวพาราสีเนี่ยก็คือการจีบกันนะคะ ระหว่างชายหนุ่มกับหญิงสาวนั่นเอง โดยเพลงนี้เนี่ยเราจะใช้ร้องโต้ตอบกันทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยจะจีบกันไปแล้วก็จีบกันมานั่นเองค่ะ เป็นการร้องโต้ตอบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเพลงหนึ่งนะคะ ว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เราไปดูกันค่ะ เพลงต่อมานะคะ นั่นก็คือเพลงจอยนั่นเอง โดยเพลงจอยเนี่ยจะต่างจากเพลงซอเมื่อกี้เนี่ย นั่นก็คือ เพลงจ๊อยเนี่ยจะบรรยายความในใจของฝ่ายชายที่ไปเที่ยวฝ่ายหญิง หรือว่าบรรยายความในใจของฝ่ายชายที่ไปจีบฝ่ายหญิงนั่นเอง เป็นเพลงแบบอารมณ์แบบสารภาพรักกับทางฝ่ายหญิงนั่นเองนะคะ ส่วนเพลงซอเนี่ยก็คือเป็นการโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงต่างคนต่างจีบกัน แต่อันนี้เหมือนเหมือนแค่ผู้หญิงจีบผู้ชายนะคะ ก็เลยแต่งเพลงเนี่ยเพื่อบรรยายความในใจที่ฝ่ายชายเนี่ยมีต่อผู้หญิงนะคะ เอาไว้จีบผู้หญิงนั่นเอง เพลงทั้งสองเพลงนี้เนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างกันอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ สัปดาห์นี้มีการบ้านนะคะ โดยครูเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามให้ถูกต้องโดยตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองนะคะ อย่างในตัวอย่างเนี่ย ในตัวอย่างนะคะดูนะคะ เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองเนี่ยมีทั้งหมดแปดภาค ก็คือตอบ B นะคะ ไม่ใช่ นักเรียนก็เขียนเหมือนครูเลยตอบหนึ่ง แล้วก็เขียนแค่ B แค่นั้นเอง ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ แต่ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยอย่าลืมเขียนวันที่เด็ดขาดนะคะ วันที่เนี่ยห้ามลืมเขียนเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูการบ้านกันเลยนะ อ่า มาที่ข้อแรกนะคะ ให้นักเรียนตอบแค่ใช่หรือว่าไม่ใช่นะคะ ให้เขียนแค่ A หรือ B เท่านั้นเองค่ะ A ก็คือใช่ B ก็คือไม่ใช่นะคะ มากันที่ข้อหนึ่งนะคะ เพลงพื้นเมืองใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ใช่หรือไม่ใช่คะ นักเรียนเขียนคำตอบเลยนะคะ ว่าจะเป็น A หรือ B ข้อที่หนึ่ง เพลงพื้นเมืองใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ข้อหนึ่ง เพลงพื้นเมืองใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ได้คำตอบแล้วนะคะ ข้อที่สอง เพลงจ๊อยเป็นเพลงที่บอกความในใจของฝ่ายชาย เพลงจ๊อยเป็นเพลงที่บอกความในใจของฝ่ายชาย จะเป็นข้อ A ใช่ หรือจะเป็นข้อ B ไม่ใช่ นักเรียนใส่คำตอบเลยนะคะ ข้อที่สอง เพลงจ๊อยเป็นเพลงที่บอกความในใจของฝ่ายชาย ครูไปต่อข้อที่สามเลยนะคะ ข้อที่สาม ดนตรีพื้นเมืองใช้เครื่องดนตรีเยอะมาก ข้อที่สาม ดนตรีพื้นเมืองใช้เครื่องดนตรีเยอะมาก โดยการบ้านของครูนะคะ จะอิงจากคลิปที่แล้วด้วยนะคะ ข้อสาม ดนตรีพื้นเมืองใช้เครื่องดนตรีเยอะมาก ใช่หรือว่าไม่ใช่คะ ไปต่อกันที่ข้อที่สี่เลยนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองมีแปดภาค ข้อที่สี่ เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองมีแปดภาค จริงหรือเปล่าคะ ใช่หรือว่าไม่ใช่คะ ข้อที่สี่ เพลงพื้นเมืองและดนตรีพื้นเมืองมีแปดภาค แต่คำตอบเลยนะคะว่าจะเป็น A ใช่ หรือ B ไม่ใช่นะคะ ไปกันที่ข้อที่ห้าเลยนะคะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ เพลงซอเป็นเพลงที่ใช้เกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิง หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นเพลงที่ใช้จีบระหว่างชายหญิงนั่นเองค่ะ เพลงซอเป็นเพลงที่ใช้เกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิง ข้อที่ห้า เพลงซอเป็นเพลงที่ใช้เกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิง A ใช่ B ไม่ใช่ ถ้าเสร็จแล้วเราไปเฉลยกันเลยนะคะ เฉลยตามนี้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบ A นะคะ ข้อที่สองตอบ A ข้อที่สามตอบ B ไม่ใช่นะคะ ข้อที่สี่ตอบ B ไม่ใช่ค่ะ ข้อที่ห้าตอบ A ใช่นั่นเองนะคะ และสัปดาห์นี้การบ้านครูมีเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ